แต่โชว์วันนี้สนุกมาก
มันบอกว่าอย่าพูดอ้าปากมากเดี๋ยวคนเห็นลิ้นก่อน
ถึงแพ้ก็โอเค
พี่ภูมิต้องย้ายมานอนเตียงพี่เมย์ไว้เพราะว่าเราจะได้นอนติดติดกัน
แล้วก็โอเค ชนะนี่
ไม่พี่จะนอนที่เดิม
ชนะสอง
อุ้ยของ
ของพี่
ชนะเพลงหนึ่ง
พี่พี่จะนอนไหม
ที่แพ้สองเพลง
ไม่
ก็แล้วแต่
แน่นอนพี่โดนแกล้งอะ
พี่จะนอนที่เดิม ทำไมอ๋อแกกลัวเหรอ
ถ้าพี่ไม่ขยับมาพี่โดนแกล้ง ไม่ใช่มันจะได้อยู่นอน
ผมรู้พี่กลัวพี่กลัว กลัว
พี่โอ้เออ
กลัวก็ขยับมานอนกับพี่ดิ
ก็ ไม่ผมชอบนอนที่เดิม
เฮ้ยพี่เอาเตียงมาต่อกันด้วย
ไม่เอาพี่ไม่ชอบนอนพี่ไม่ชอบนอนรวมกันเว้ยจริงๆพี่นอนไม่หลับ
คือตอนนี้ที่นอนพี่เมย์เป็นที่นอนอาถรรพ์เว้ย
ไม่เกี่ยว
มันก็ไม่เกี่ยวไม่แต่คือปูนย้ายมา
ก็คือพอเมย์ไปแล้วปูนเหลือไปนอน
ปูนย้ายมานอน
ไม่เกี่ยวเว้ย
อาทิตย์เดียว
ลองดูอ่ะ
ลองดิ
ปอนไปลง
เกี่ยวนางก็นอน
ลองดู
อาถรรพ์
เตียงกับ
โอ้พี่น้องโดนอาถรรพ์ 4-5 อย่างแล้วเนี่ยพี่เนี่ย
คิว ต้องให้คิวไปนอน ต้องให้คิวไปนอนเพราะคิวไม่ออกชัวร์
ไม่ผมไม่นอน
มาล้างอาหารจริงเชื่อเลย
พี่แม็กไปดิ
เออพี่ภูมิลงไปนอนวะ
ผมมีกลิ่นของ
ไม่
พี่ตัวแข็งอ่ะ
ผมแล้วผมไม่ชอบนอนที่อื่น
เออใช่ผมไม่ชอบนอนเวลา
ไม่มีกลิ่นผมวางกลิ่นไว้แล้ว
เป็นที่ของตัวเองแล้วมันชอบนอนที่เดิมเลย
ชอบนอนที่เดิม
ผมใส่กลิ่นไว้แล้ว
พี่นอนริมแล้วอยู่ใกล้ตากล้องพี่รู้สึก safe ดี รู้สึกมีคนคอยดูอยู่ตลอดเวลา
กินอร่อยอะ
อยู่ใกล้ตากล้องเลย
เอาไม่เคยเห็นไอ้นี่น้องไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นโอ้เป็นคน
ทุกคนยืนอยู่แหละ
แล้วหัวผมมองไง
เขาเลยนอนหลับสบายดี
บ้าไปแล้วพี่เอ้ย
เขาก็เห็นหัวล้านพี่เลยนะ
คิว
ความจริงเขาก็เห็นเราตลอดเวลาเลย
เขาได้กลิ่นเหม็นเขียวเลยพี่
ที่ไหนเขาก็เห็น
ไม่นะกลับมาเตะหัวทิ่มยังไม่ได้เตะหัวทิ่มเลย